สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องของเราเหมือนเดิม Monopoly Go เกมอะไรเอ่ย น่าจะเกมเศรษฐีไหม เออไม่เอา เล่นคนเดียว เหมียวว่าจะเล่นคนเดียว อืม อ๋อ มีฮอทดอกขายเอาไหมครับ ซื้อเลยจ้ะ เอาเงินไป เอาซื้ออีกแล้ว นู่นก็ซื้อ นั่นก็ซื้อ โอ้โห ซื้อ ซื้อไม่หยุด รวยเกิน อื้อหือ นี่แหละ นั่นคือวิธีที่คุณสามารถครองทุกอย่าง ว่าไงเพื่อนนักธุรกิจของฉัน เอาล่ะ มาลองด้วยกันพร้อมยัย เกมดีนะ มีภาษาไทยด้วย ก็ดีมาก เริ่มต้นด้วยเมือง เดินตามไปไหม เริ่มต้นด้วยเมืองบิ๊กแอปเปิลที่โด่งดัง แน่ใจว่าดัง คือตอนนี้ยังไม่โดดเด่นพอนะ ที่นี่ต้องการนักธุรกิจที่มีความมุ่งมั่นแบบคุณเนาะ ผมเนี่ยนะ เปลี่ยนรูปปั้นก่อนเลยได้ไหม เอาเป็นรูปปั้นผมอะ แต่ทำให้ฉันภูมิใจหน่อย สร้างแลนด์มาร์คสไตล์คนมันรวย <laughs> อาจจะไป ใหญ่อยู่นะ แต่ว่ายังไม่อลังการพอ อัปเกรด สุดยอด เนี่ยนะธุรกิจเอาเงินมา ใช้แค่เนี้ย แต่เอ้ย บางทีมันก็ไม่แย่นะ มีแลนด์มาร์คที่ดี คนก็มาเยอะ เออ ความคิดแบบคนรวย กล้าเสี่ยงกล้าเจ๊ง นี่แหละนิวยอร์ก ยังไม่พอหรอ เรื่องแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ ฉันแสดงให้เห็นเองว่าคนมั่งคั่งอย่างพวกเราน่ะ อยู่บนกองเงินกองทองได้อย่างไรนี่ เล่นเกมเศรษฐี นี่คือเคล็ดลับความสำเร็จของฉัน ใช้บอร์ดโมโนโพลี เพื่อสร้างทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมหาศาล พัฒนาทุกอย่างให้ดีแล้วคุณจะได้เห็นเงินไหลมาเทมา อืม โทษทีครับ ใครนินทาผมเนี่ย เอาเรือแล้วกัน แบบอยากมีเรือดำน้ำส่วนตัว ที่มีอยู่มันแบบ มีแต่มีแต่โครงไม่มีเครื่อง ถอยเท้าไปเลย ได้เท่าไหร่อ่ะ ยังไม่ทันรู้เลยได้เท่าไหร่ ได้เก้า โอ้ ป้ายเศรษฐีเรารู้วิธีการใช้เงินทำงานแบบไม่ต้องลงแรงตามมาเลย มันเริ่มต้นด้วยการไปหารถเพื่อนฉันเอง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะนะ เรื่องแบบนี้ต้องเล่นไม้แข็งถึงจะเอาอยู่ คนรวยอย่างพวกเราทำงานเพื่อเงินก้อนโตไม่ใช่หรอ โอเค ทำลายบ้านเมืองเขา สุดยอดไปเลยนี่ ฟาดเขาให้ เขาบอกว่าโรถรวยอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องสนใจ แต่ว่ามีโกรธนะถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ย โอเค คืออะไรอ่ะ ตัวนี้มีอยู่โล่อยู่นะ มาดูกันเถอะ อ่า โล่ป้องกันโดนตี โอเค อ่า อ่า ก็คือลงที่ก็แค่ได้เงิน อืม จะถอยไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไร ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก หมุนไปเรื่อยๆก่อน อืมหืมอืม โอ้โห กระโดดด้วย โอ้โห ได้ ได้ ได้อะไรแล้ว บางคันรถไฟก็พาเราไปปล้นธนาคาร <laughs> อะไรครับเนี่ย นี่เหรอสีหน้าของคนดี ดูเหมือนโจรสุดๆ อ่า ปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เรียบร้อย ได้ของดีมา รวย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  นี่คือเป้าหมายการปล้นครั้งถัดไป อ๋อ มีโชว์ด้วย คืออะไรเอ่ย อ่ะ ไม่ได้อะไร ปึ๊ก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  อืม ในโลมา เดี๋ยวดูซิสร้างอะไรได้มั่ง อืม เอาเป็นสนามกีฬาก่อนดีกว่า นี่สนามกีฬาใหม่ อืม เทน อะไรวะ เบสบอล แล้วก็กลายเป็นสนามบอลเนาะ อันนี้ หรือกอล์ฟ ทำอะไรต่อดีอะ ของกินไหม อืม โอ้เวลอัพ นี่ อืม เอาได้ลูกเต๋ามาเพิ่ม ยี่สิบ ลูก แจ๋วเลย เก็บค่าเช่าได้ด้วย เยี่ยม มีอะไรใหม่ด้วยไม่รู้ โอเค สร้างไปก่อน สรุปมันเป็นโรงหนังเหรอ ต่อไปก็ต้องมีบ้านหรูๆให้อยู่ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เติมจ้ะ อ๋อ ไม่ใช่ คือเราไม่มีตังค์แล้ว อืม คืออะไรอะ วางบ้านบนบอร์ดได้ อ๋อ แล้วพอเราลงเราก็ได้เงินเยอะขึ้นใช่ไหม เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว รับแปดสิบโอ้เยี่ยมมาก เฮ้ยเกมมันน่าสนใจอยู่นะ เป็นแบบเกมเศรษฐีถล่ม เอ้ย ผสมถล่มบ้านเพื่อน <laughs> ถล่มบ้านเพื่อน เสียภาษี แต่ไม่ค่อยจะมีเสียภาษี อืม นี่เราถอยไปเรื่อยๆก่อน โอ้โห มาแล้ว ทำลาย อืม นี่เหมือนมีควันอะดูน่าจะไม่รวยนะ นี่ทำลายกำแพงเลย ปั๊บ อุ้ยมีโล่ ร้ายกาจ พ่อหนุ่มคนนี้เขาร้ายกาจนะ ถอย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  จอดเฉย อืมหืมหืม โอ้ ได้โล่อีกแล้ว โล่ล้นแล้วตอนนี้ อืม เราจะหมุนให้หมดเลยครับ ปึ๊บ มาแล้ว อะไรก็ไม่รู้ ปล้นธนาคาร สองพันเจ็ดร้อยเยอะสุด ต้องหาแหวนให้เจอ โห แย่แล้ว มันน่าไม่อยู่รอบๆ โอ้โห ได้แค่นิดเดียวเองอะ ได้มาครึ่งหนึ่งมั้ง แต่ก็เยอะอยู่นะ ปล้นเนี่ยได้เยอะ เฮ้ย เรามีปล้นเยอะด้วยซี่เกมนี้ อืมฮึฮึ ลูกเต่าจะหมดแล้วครับ ปิ้งปอง อ๋อ จ่ายค่าเช่าให้ อะไรอ่ะ มีจ่ายค่าเช่าให้ด้วยเฉยเลย อืม อืม มีโล่มา โอ้โห ไม่ได้อะไรดีๆเลย เดี๋ยวอีกสองทีไปนี่นะ อัปเกรดของนู่นนี่นั่น อะไรเอ่ย ซับร้อยยี่ โอเค อัปเกรด บ้านต้นดีหน่อย อืม สามชั้นไม่พอสี่ชั้นไปเลย เวลอัพ อืม เวลแปด ได้ยี่สิบลูก ทอยลูกเต๋าโดยไม่ต้องกดเอง โอ้เยี่ยมมาก อันนี้ของดี ดูงี้น่าจะรีบมาซื้อของก่อน ป้าบ โหบ้านใหญ่มาก อืม สร้างสะพาน ขับไปเมืองต่อไป หมดตัว นี่ได้บ้านเพิ่มอีก โอเค กดค้างเพื่อออโต้ อือหือ ได้โล่ใหม่แหละ เต็มไปหมดแล้วโล่ อุ้ยได้ตี อืม นี่ไง อันนี้ขั้นสามเลย จำได้สะพานเนี่ยป่ะ อ๋อ เวลาถูกทำลายมีควันขึ้นเนาะ พอรู้แล้ว พอรู้แล้ว เฮ้ย มีกล่องสมบัติตรงนั้นน่ะ เรารับได้เปล่า <laughs> โดนจับเข้าคุก ถอยไป ถอยไป สวย เนี่ย เนี่ย มีกล่องสมบัติด้วย อือหือ เนี่ยกล่องสมบัติ สมบัติ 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 มาดูซิว่าเราจะได้ไปตีใครอีก ไปอัปเกรดก่อน อัปเกรดก่อน อัปเกรดได้พอดี ป้าบก็ให้ เรียบร้อย เมืองเราสุดยอด นิวยอร์กเราเจ๋ง เจ๋งแล้ว ไปหาประเทศอื่นต่อ นครนิวยอร์กต่อไปลอนดอน โอเค นี่บ้านใหม่สวยขึ้นกว่าเดิม ยินดีต้อนรับสู่ลอนดอนนะพ่อหนุ่ม ได้ไปห้า โอ้โห ห้าสิบ ทอยยาวๆ ห้าวัน ห้าหกหมื่นชั่วโมง ชอบมาก ชอบมาก เอาไว้ที่หลัง เอาไว้ที่หลัง อืม เราบ้านก่อน บ้านต้นสวยหรูหราหมาเห่า นอนแบบสบายเลย บ้านหรือโรงเรียนวะเนี่ย เวลอัพครับ การ์ดใหม่ รวมอัลบั้ม มีปฏิทินด้วย น่าจะเป็นล็อกอินไปอันนั้น ช่วยเวลาดีๆ ได้รับสามสติกเกอร์ เอามาทำไม เยี่ยมมาก ให้มาดูอัลบั้มแน่เลย ตรงนี้ อ่า ได้รับอัลบั้มแล้วทำไมครับ แข็งแกร่ง ก็คือเป็นแค่อาร์ตสวยๆเลย ไม่มีอะไร นี่เมืองที่สาบสูญนะครับ ได้เป็นอะไร เหมือนแอตแลนติส อันนี้เนสซี่ครับ เป็นอะไร ช่วงเวลาดีๆ เกี่ยวกับเนสซี่ยังไง หมดแล้วเหรอ การ์ดก็สวยดีนะ แต่แบบ มันขึ้นอย่างนี้ทำให้เราดูได้ยากมากเลยนะ อัปเกรดต่อไป โอเค ตันหมด นี่คืออะไร ถอย ถอยเลย ถอยเลย อือหือ เอามา ได้ปล้นอีกรอบ ทำลายแฮะ อืม ทำลายหมดเลยอะ นี่แล้วกันยังเหลืออยู่ เรียบ โอ้ย มีโล่ โอ้ ได้พันห้าเลยเหรอ ขนาดมีโล่นี่ แต่ว่าพี่คนนี้เขารวยจัดเลย โอเค เดี๋ยวเราพอเราได้ปล้นอีกครั้งหนึ่งเราพอแล้ว ปล้นหรือทำลายก็ได้ แล้วเราก็พอสำหรับวันนี้ อืม ไม่ลงเลย เปิดกล่อง โอ้ เพื่อนเพื่อนห้าคนเหรอ ไม่ ไม่สน ไม่สน ไม่ ไม่ ไม่จะสนอะไรอยู่แล้ว เขาไม่คิดจะสนอยู่แล้วไงครับ คนเนี้ย เขากะถอยลูกเต๋ารวยคนเดียวเลย มารอบสุดท้ายทำลายครับ สร้างความร้าวฉานให้ผู้คนก่อนไป เรียบร้อย แตกไปซะ โอ้ มีโล่ด้วย ขออีกรอบ ขออีกรอบ รอบนี้คือไปจริงนะ ถ้าเจออะไรก็คือไปเลย ถ้าได้ปล้นหรือทุบได้ทำลายนะก็คือพอ อืม ทอยต่อไปครับ โดดหยองๆในเรือของเรา นี่ เฮ้ย มาแล้ว ทำลายอีกรอบโดนแน่ อืม นู่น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  อันนี้ยังไม่ถูกทำลาย ป้าง เรียบร้อย โอ้โห สามพันหก อิ่มอิ่มเลย โอเค หลังจากเรา โอ้โห เสียตังค์ห้าร้อย หลังจากที่เราเล่นเรียบร้อยก็จบไปแล้วเนาะ เกมนี้พอแล้วกัน สร้างความเดือดร้อนให้ทุกคนไปแล้ว เล่นแป๊บเดียวสร้างความเดือดร้อนได้มาก คนเนี้ยเก่งจริง โอเค งั้นก็เจอใหม่แล้ว เอ่อ เจอใหม่ครับทุกคน แต่ขอปล้นธนาคารทีนึงก่อน สามพันสองจัดไป ผมจะบอกให้ผมเนี่ยนักปล้นธนาคารคนเก่า อยู่ใกล้กันเลย ปล้นน้อย โอ้โห เหรียญเงิน โอ้โห น้อยจัดเลย โอเค เจอใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย